108 ไอเดีย
108 ไอเดียกับผลิตภัณฑ์ St.Herb
เรื่องของสปาในสมัยนี้ถือเป็นสิ่งคุ้นเคยของใครหลายคนอยู่แล้วจริงไหมคะ แต่ว่าสปาที่108ไอเดียจะนำมาเสนอในวันนี้ ไม่ใช่สปาธรรมดาค่ะ แต่เป็นสปาเพื่อทรวงอก สปาเพื่อทรวงอกนี้ถือเป็นอีกหนึ่งบริการของสปาทั่วๆไปนั่นเองค่ะ แต่จะเป็นการบริการพิเศษที่เพิ่มเติมขึ้นมาเพื่อดูแลและทนุถนอมทรวงอกของผู้หญิงเรา โดยส่วนใหญ่จะใช้ศาสตร์แห่งการบำบัดทั้งทางด้านกายวิภาค สมุนไพร และหัตถเวช พูดง่ายๆก็คือ การให้บริการนวดทรวงอกแบบต่างๆ ที่ลูกค้าต้องการนั่นเอง งานนี้ถือเป็นไอเดียดีๆของสปาที่สรรหามาบริการลูกค้า และก็ยังเป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับสาวๆที่รักสวยรักงามอีกด้วยนะคะ
สนับสนุนโดย St.Herb ผลิตภัณฑ์เพื่อผิวทรวงอกสวย